ทำไมคุณจึงอกหักซ้ำซาก คุณเคยสงสัยไหมว่าบางคนเนี่ยอยากจะมีความรักที่มีความสุข อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี เห็นใครที่มีความรักดีๆเนี่ยก็แอบอิจฉาเขาเล็กๆเหมือนกันนะ และอยากที่จะมีความรักแบบนั้นบ้าง อยากจะมีหัวใจสีชมพูบ้าง แต่สิ่งที่เขาเจอคือการอกหักซ้ำแล้วซ้ำซาก จนทำให้กลัวและไม่คิดว่าจะมีความรักดีๆได้อีกเลย คุณรู้ไหมคะทำไมจึงอกหักซ้ำซากแบบนี้เป็นประจำ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เหตุผลที่หนึ่งนะคะ เป็นตัวเองมากไปไม่ยอมอ่อนข้อให้กับใครๆเลย คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ถูกเสมอ พอมีความรักปุ๊บก็หวังว่าจะครอบครองและสั่งให้เขาทำตาม ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมอ่อนข้อ ฉันเท่านั้นที่ถูก เธอผิด เธอต้องทำตามฉัน ฉันเป็นของฉันแบบนี้ ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นี่แหละคือการเป็นตัวเองมากเกินไป ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับคนอื่นเลย สุดท้ายความรักก็พังค่ะ ข้อที่สอง ปากแข็งไม่ยอมแสดงความรัก การไม่แสดงความรู้สึกไม่แสดงออกหรือแม้กระทั่งเขิน และคิดว่าไม่รู้จะแสดงความรู้สึกแสดงความรักไปเพื่ออะไร ถึงแม้จะแสดงไปแล้ว เขาก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนี่นา คุณคะ ถ้าไม่บอกเขา เขาจะรู้ไหมว่าคุณแคร์เขา คุณรักเขา คุณรู้สึกดีๆ และห่วงใยเขามากแค่ไหน บอกความรู้สึกดีๆไปเถอะค่ะ มันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกดีด้วย เช่น การเข้าไปกอดเขา หอมเขา ออดอ้อนเขา หรือแม้กระทั่งการจับมือเขา หรือบอกเขาว่าเป็นกำลังใจให้นะ เป็นห่วงนะ แค่นี้คนฟังก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วค่ะ ข้อที่สาม ไม่ยอมเปลี่ยนความคิดเดิมๆ หลายคนเนี่ยมีความเชื่อมีความคิดเดิมๆว่าผู้ชายต้องเจ้าชู้ ผู้ชายไม่ซื่อสัตย์ ผู้ชายจะต้องทำให้ผู้หญิงเสียใจ ความรักดีๆในโลกนี้ไม่มีหรอก ยังไงฉันก็ต้องเสียใจหรืออกหักในความรัก เพราะว่าฉันจะเจอแต่ผู้ชายที่นิสัยไม่ดี ผู้ชายไม่ดีเหมือนกันทุกคนในโลกนี้ นี่เป็นความคิดเก่า ความคิดที่คุณเชื่อมาแบบผิดๆ และคุณก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนความคิด คุณก็จะมีความคิดแบบนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เมื่อไรก็ตามมาที่คุณเจอใครสักคนหนึ่ง เมื่อคุณไม่เปลี่ยนความคิด คุณก็จะเจอแต่เหตุการณ์ในแบบที่คุณคิด ความคิดความเชื่อของคุณยังคงเหมือนเดิม คุณก็ยังมีโอกาสที่จะอกหักเหมือนเดิมค่ะ ข้อที่สี่นะคะ พยายามเปลี่ยนอีกฝ่ายหนึ่งตลอดเวลาค่ะ ความรักคือการปรับตัวและยอมรับในข้อดีและข้อเสียของกันและกัน ไม่ใช่เราจะต้องเปลี่ยนอีกคนหนึ่งให้เป็นอย่างที่เราต้องการ นั่นจะทำให้คนสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ ทุกคนเป็นตัวเองในแบบที่เขาชอบ และเราเองก็อยากเป็นตัวเองในแบบที่เราชอบเช่นกัน ข้อที่ห้านะคะ คือการไล่ล่าความรักค่ะ ยิ่งไล่ล่าความรัก ความรักก็จะวิ่งหนี ความรักก็เหมือนผีเสื้อค่ะ ยิ่งวิ่งไล่จับก็จะวิ่งหนีเราไป ถ้าคุณอยู่นิ่งๆนะคะ แล้วโฟกัสความรักที่ดี ด้วยการทำตัวเองให้สวยเก่งดูดี พัฒนาตัวเอง มีทัศนคติที่ดี ทำในสิ่งที่คุณรัก แล้ววันหนึ่งนะ ความรักที่คุณต้องการจะวิ่งไล่ล่าคุณค่ะ หยุดห้านิสัยนี้นะคะ แล้วคุณจะไม่อกหักอีกต่อไป และยังจะมีความรักดีๆเข้ามาในชีวิตคุณจนคุณต้องเซอร์ไพรส์เลยล่ะ